สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้ผมพาเจ้า EVEREST WILDTRAK นะครับคันนี้ออกจากศูนย์ป้ายแดงวิ่งตรงสู่ร้านนะครับ มาจัดทรงวัยรุ่นดูไบแต่คันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเขาไม่เน้นเตี้ยมาก เราจะโหลดหน้าประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้วนะครับ ไม่เกินนี้เดี๋ยวเราดูfitment กันนะฮะ คันนี้จัดโช้ค PROFENDER OEM 2.5 หน้าหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยมาเป็น PIGGYBACK นะครับสำหรับรุ่นนี้ลูกสูบขนาด 60 มิล เป็น sub tank ปรับได้ 8 step ทั้งหน้าและหลัง มาพร้อม sway bar นะครับ sway bar ตัวนี้เพื่อช่วยปรับองศาของมุมกันโคลงนะครับให้กลับสู่สภาพเดิมในตอนโหลดนะครับข้างหลังยังเลือกเป็นสปริงเป็น progressive นะครับสำหรับโหลดซึ่งสปริงของ Profender เขาเนี่ยเขาจะมาเป็นจานปรับ stab ซึ่งลูกค้าเองสามารถเลือกความสูงได้ทั้งหน้าและหลังเลยครับนั่นหมายความว่าเราจัดทรงได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แล้วก็มีปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับสำหรับเจ้า Everest Next Gen คันนี้ เพื่อทำการโหลด 1-2 นิ้วนะครับและที่ขาดไม่ได้ครับแม็กที่มีกระแสแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ เป็น Lenso Lightech VT6 VMOS ของเรานั่นเองนะฮะ คันนี้เป็นเลือกเป็นสีดำเงานะฮะ พร้อมรัดยาง BF Goodrich นะครับ 275520 นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา setting เฉพาะคัน และเดี๋ยวเราไปลองกันว่าไอ้คันนี้ feeling จะออกมาเป็นแบบไหน ไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเจ้า Everest Next Gen นะครับ เดี๋ยวเราไป test กันหน่อยว่า โช้คหน้า 2.5 โหลด 1.5 มันจะกระโดดคอสะพานได้ไหมนะ ไปดูกันครับ ไป ลูกค้าบอกว่าเคยมาใส่ 2.5 กับเราแล้วนะครับ ในรถรีโวนะครับรถกระบะ เอ๊ะทำไมรถคันนี้มันเป็นรถ SUV ทำไมมันขับสู้ไม่ได้นะ นี่ครับคำตอบคือการเซ็ตโช้คในรถแต่ละคันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู test โค้ง test อะไรกันบ้างครับ ไปดูครับ เดี๋ยวเราไป test โค้งกันดูบ้างนะครับว่าในรถเตี้ยๆแบบนี้ยาง BF 275 520 มันจะเข้าโค้งได้ไหมอย่างนิ่งอ่ะ เดี๋ยวไปลองศูนย์กันครับว่าศูนย์ล้อเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับปล่อยมือครับ โอ้โหศูนย์ เปิดกระป๋องเบียร์ครับป๊อกแหมยังรถยังวิ่งอยู่ตรงทางอยู่นะฮะ ทุกๆคันเรา test อย่างนี้ทั้งหมดนะครับ จะทำคลิปหรือไม่ทำคลิป สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูfitment ภายนอกกัน ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับ ที่ออกจากศูนย์ป้ายแดงวิ่งมาตรงสู่ร้านจากโช้ค OEM 2.5 คันนี้เราเลือกเป็นจัดทรงหน้าโหลด 1.5 หลัง 1.5 นะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่อยากเตี้ยมาก ก็เป็นไงครับไป test กันมาแล้วสำหรับเจ้าโช้ค OEM 2.5 หน้าหลัง สปริงหลังเป็น progressive ปรับเซ็ตเฉพาะคันร้านเรานะครับศูนย์เสรินตรงเป๊ะนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจ fitment แบบนี้ หรืออยากเตี้ยวันนี้ อยากเตี้ยขนาดไหน หรืออยากสูงขนาดไหน หรืออยากได้ยังไง ติดต่อหาเราตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ